สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุทุกคนเด้อพี่แนวใส่หน่อไม้ฮะ
วันนี้พวกเขาสิออกป่าหาหน่อไม้เนาะพี่น้อง
หาหน่อไม้
ป่าไปกับอีเมเนาะ
มากระสอบใส่เนาะ
พี่น้อง เบิ่งตะกะเลยเด้เนาะเฮ็ดคดเผายืน <laughs> เฮ็ดทุนเผา ไปเอาสิไปตอนนี้ก็แลดจำเลย ไก่สิเที่ยงแล้วไปหาหน่อไม้มาแกงกินเพลเนาะ ซาโปเอากระสอบพี่น้องไปใส่เอาใส่ว่าเนาะหนึ่ง
ซึ่งสัตว์
กูอยากบ่ไหลพ่อโตจิล็อกมึง ไปหาเบิ่งเฮ็ดเลยเนาะพี่น้อง ฝนบ่ได้ตกสองมื้อเลยเนาะ สิมีบ่ เดี๋ยวหน้าเฮาร้านเฮามาเฝ้ากาอยู่น่ะ ไปพี่น้องไปพอกันอยู่ป่าหน่อไม้พุ่นเด้อ ไปพี่น้องตอนนี้เฮามาขี่เรือขามน้อง
เรื่องมันเขม็ง
มันจะขามน้ำแล้วคุณหอมเจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่
โกนอยากไปนะ
ตะกี้ย่างขาหมู มาหาหน่อไม้ที่อีพอติดทายามนะเอ้ยอยากมาอำดาวก็เอามาน้ำจะได้จะมา ปีนขาเอาแต่ว่าไกลดูความสิอยู่หวังโหลดจิกาแล้ว
มึงกระโดดใช่เลยป้าดอกบัวในตีสัตว์บานได้
อืมแล้วเนาะผู้ทาง
ท้องน้องอยากใส่ดอกนั้น
สบายดีพี่น้อง
ไปกับแม่ อันไหน
ไม่ทำเองจะเครื่องหมาเสียมผ้าเฮ็ดดีบ่ได้
เอออีเมลแล้วกับตอด้วยตะปูคือกันพวก โหเพิ่นเตียนแล้วผู้
เตียมงงนะดอกบัวมันจะงามๆ
เออเห็นอยู่ ดอกบัวขี้แบเนาะ
น้องหรือบอกคลิปตามกระปุ่นเอ้ยตามกระปุ่นห้องว่า
วัวกินหมากไม่ได้ ลงแล้วลงแต่เสา โหมันมันมาผู้เดียวมันบอก
ว่าอีโกอยากมาน้ำเออ
ตาอัด
มาน้ำกู
อีโกอีอา <laughs> ผัวไฟได้รออยู่ผัว <laughs> ก็เอาแล้ว
อะไรเดืองเลยผมว่าจะหอดป่าแล้วเนาะ ก็มึงน้อยหนักมึงเป็นมึงกับมึงอะซะ
มันลอยเป็นเลยแต่ว่ามันบ่อยากลอยไกลมันก็มาขามมองนี้เห็นพี่น้องมาก็มาเนาะ
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ ย
ไผมามาลอยหนาบ่เป็น
มามึงเห็นแล้วมันอันนั้นเชิงอันนั้นเมเชิงมามึงจนมีแต่โซสีดำ
ออกลูกที่ตัวดำนะ พี่เขาทางนี้วันนี้ อู้มันลอยเก่งอะดิ
โก้
อ๋อมันจะมาเค้นฮือเอาด้วยค่ะ
โอเคเนาะอุ้ยปะเตียวหลากแล้วยังไง
อ้าวอ้าว อ้าว
จริงนะหนึ่งเป็นคือ
ไปพี่น้องพวกมากันดิ มาก็มาพอมาพวกกันมามาเนาะพวกเสื้ออินดี้ ปกติมันสีแดง
เขาพูดผีสุโต้หนทางลุก
ไปพี่น้อง
นี่โอ้
ไปพี่น้องตอนนี้ให้มาหอดพังนี่แล้วเนาะ ซาโบจะเอาหน่อไม้ใหญ่โอ้ ฮักเอาก็ได้ โอ้มันเขากลางกอเอ้า
เอาแม่แม่ปลายมันจับเอาโลด
เสียงมันดังโอ้อยู่ใส่
เด้
โอ้ยโอ้ยเข้าแหละ
เอ้ย อันนี้อาหน่อยอยู่เทิงกูก็มีอา
เอออู้ยอยเทิงก็มีเลย
เออของเขาบ่เห็น
เออ
นี่ได้พอแกงได้
เฮ้อนอเละแขกมานผู้
สมควรเอากระสอบมาอีดีพี่น้อง
อันนี้เอาอันนั้นมาเสียมก็เอาไปถูบเอานอแกงเสียไป
มาเสียมแห้งบ่ได้อันนี้
เมีย เอามากับอีเมอีเมแล้วให้เฮาไปหาหน่อไม้แล้วสิไปหาดอกบังเฮ็ดเนาะ
ตี มาเสียมข่อยบ่ได้ใส่มันบ่ได้กระปู เออหาอะไรอีกบ่เนาะ
มันสิซับที่อามันก็เอาฮะ มันสิซับมันสิบ่ได้นะฮะ ไปทางนั้นมัน เอาอันนั้นหันเอิกมองอันนั้นมันคาดมันหันกอออกมาอ่ะ หน่อไม้มันมันขึ้นสูงอ่ะมันเป็นตะรุนเลย อันนี้ต้นออกมาแล้วบ่เอออันนี้ แต่มันเป็น มันสิเขาขึ้นนะฮะ โอ้ย
บ่เขาดอกตี
ไปพี่น้อง
เขาลูกเสีย
โอ้ย โอ้ย <laughs> สร้างมึงเลยอ่ะเว้ย หน่อบักใหญ่เนาะไปพี่น้อง เราเบิ่งเพชรกับอีเมก่อน เอามาให้กูได้อาเซียมซื้อมาสิ ก็มึงงูอ่ะ ทุกคนมาเบิ่งเรา
แล้วมันบ่อย
หาเห็ดพอเนาะ
เอากันหน่อย
มองนี้บ่
กำลังออก
เออ พี่
เข้ามาขวดบาง
แม่เขาเขาแม่ตีก็เอาขึ้นแบบบ้านออกที่ว่าปีน
เขาจะขวดใหม่ๆ
บ่ออกบ่
อู้พี่น้องเอ้ยเคลียร์แถะเคลียร์ถึง
เข้ามาเอาบางเจ้า
เนาะหอยเคลียร์ขนาดเลย
ก็ปฏิละ
เขาคือสิบ่ได้กินดอกเห็ดเพาะ
<laughs> กันมาซื้อมาได้กิน
มาเมื่อซื่อๆได้บ่มีจักสิหา
ผู้เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ยสำรวจกล <laughs> เขาขวดผู้ ออกวัดกอวัดเหงาดีอรอเนาะ
เป็นมันเบิด
ก็ได้กินดอกแตกนี่เอานี่ ไป
ไปปีไปหาเอาหน่อไม้ไปหา
พี่น้องเสื้อปูเห็นหน่อไม้อีก
อันใหญ่เติบเลยพี่น้อง
เด้เด้เด้ละเนาะ
อ้า
มันขาดแล้วงัดไปทางนั้นตี งัดมาปีมาหากูพี่เออโอ้ย จะไม่สะอาด
หมอเสียงกูมันสิหักเด้
มาฮักมันจะขาดเลยซะ ใส่พี่น้องเบิ่งเนี่ย
สวย ขี่ก็เอากระสอบมากเลย
พี่น้องก็สอบมาใส่เนาะปะเราไม่เบิ่ง เดี๋ยวนี่ พี่น้อง เสื้อโป๊เกี่ยวเห็ดพอผนไหนหน่วยหนึ่ง
แสบกูถือกินเด้อหน่วยหนึ่งนี่ก็ได้
เขี่ยวตีเอามือเอามาปัด
มันต้องมีหมูมันแน่ๆ
เขี่ยวเห็ดพอนะ เห็ดพอก็ดิ
ไหนหน่วยหนึ่งเขาเหรอ
ก็ได้กินดอกแค่รอเมื่อสีบค่ะ ใส่
หาอีกไหม
อ้าอือมันพ้นพี่น้อง
โอ้
เลือกใหญ่นึงเนาะ
คนมัน นี่นี่นี่
เลือกเคี้ยเคี้ยใส่ฝูจะกระซับเอาคักนี่
เอาหนีดิหน่อยหน่อยจะเป็นเทปคอ
พ้นมันบ่ตกเลยพี่น้องมันเป็นแห้งๆไปเนาะ
อีตุนมันทนไปตกใช่ไหม
เคี้ยเคี้ยเคี้ย พี่น้องเช้าตีเพ่นหน่อไม้ใหญ่ดิ
หมกจะมาเขตเนี่ย
เชื่อมบ่เขาไปจ้ะ
ทำไมพ้นมันมันบ่ตกครับมันน่ะนะ
สองเช้าเขาป่านะพี่น้องทำอีมาสี่มันเหลือสอง
อ้าวไม่เป็นไร
อ้าวไปขึ้นแล้วไปขึ้นแล้ว ดิ
โอ้
ไป
น้อยใหญ่เติบ
แม่นบ่เห็ดพอ ไป
แต่โคเฮ็ดยังเป็นเฮ็ดโพจนเบิด
ก็ทางกับทางนั่นแหละ
เขาบอกไอ้ซ่านะพี่น้องเรามาทางเอาเห็ดโผใช่ไอ้ซ่าเห็ดโผจ้ะค่ะ อู้
กำลังมากกำลังมาก
กำลังมาวันนี้
กำลังเหาะ
ใช้หน่อไม้คือไหนล่ะท้องปรุงแท้
มันจะได้หาหน่อย
เนาะ
อีหยังซะคือปรุงใช้ถุงเดียว
มองว่าจะมาใส่ลมลายอยู่มาใส่
อืมเออเราต้องซักหา
เฮ้ยเขาว่ามันจะถูก
ของได้ไหนก็สิยากต้องเจ้า หาเนี่ยนี่เนาะเออ
ใช่แล้วก็จับหากินหาอยากเด้อ
เสียนได้ตีไว้ใช่เสียน
ติดต่อมาเลย
คอยไล่สองหน่วยแล้วหาไอ้ซะเห็นบ่ากันแล้วเนี่ยนะเนี่ย
ใช่ว่าเห็ดโผ
โมเห็นพวกปะเตวซุนะพี่น้อง
พูดอยู่ข้างกัน
เห็นหน่อไม้ซะอ่ะ
เห็นหน้าเห็ดโผเป็นเนี่ย
ข้างนี้
ไอ้ซ่าเจอเด้อพี่น้องไอ้ซ่าเจอเด้อ ตายได้แน่เห็นบ่อนนั่นหน่อยซ่าหายซ่า
โอ้ยน้ำเดาคน
ดูดิ
ขาวอยู่ด้วยโกงเลย เออเอาเลยแม่ไอ้ซ่าจะจีบเอาเลย
อืม
สะพ่อเขาจะขายแพงนะหมูเป็ดใจพี่น้องเออผู้ใดขายแพงก็หีบสื่อก็ได้
ว้าวพี่น้องเห็นอีกแล้ว ก็อาหาไม่อ้างไปเลยว่าใส่แกงหน่อไม้ เออ ขีบมาเบิ่งค่ะ
หยิบเอาทำไมไอ้ซ่า
ก็แนวนั้น เนาะเฮ็ดโฟน เออ
เออเบื่อเสียหน่อยหนึ่งอีอูได้สิดีใจเด้
<laughs> อ่า คันเพียดอันนี้เราอาจจังไหนถ้าว่าเพียดมาหาบ่ได้กิน
เด็ดตัวนี้
โอเค หันหันไอ้ซ่ายังอยู่ตี
เออเคลียร์ไปเคลียร์ไปก็เห็นอู้ตัวบักใหญ่มันนึงตัวนี้ เอาขึ้นมา เอออื้ออาอาอื้อ
อาอู้อาอยู่สิ
มันสิยาแล้วไปใส่ก่อน
ที่ก็เหยียบมันกลับไปกลับมาก็ยังบ่เห็น
เนาะ
มันอยู่ฝืนดินนะ
เขี่ยดิอะโลเด้อจังเห็น
พ่อข่อยว่าไอ้ซ่าแล้ว พันเอาเงี้ยหก หาเห็ดโถ ใส่เขาไม่ทำเอง
โอ้ย
ว่าไรแล้วก็พี่น้อง
เออ
นี่ดิ
เตอกระเติดมาสวัสดีพี่น้อง
นี่จะฝึกตา
เตอกระเติดมาบ่ได้เฮ็ดใบสิได้เฮ็ดพอ
ไป หน่อไม้เหรอ เออเข้าไปเลยฮะเนี่ย
เอ๊ะ ยังกบกู ยังตอดกู
มามาเสียมมึง เบิ่งเบิ่งกูได้โซ่สเต็ปกูดูตาห้ำคู่
ที่สิให้มันเข้ากลาง โอ้ย ช่องหนอบ่
เอากลางเขาเสียมแบบ
ก็แล้วก็เอานั่นเอาหมากเสียมด้วยไปแล้วก็เอานั่นมันเกาะของเขามา
นี่นี่ อะไรสัตว์
โมเมนโมเมนซาไปสิสุกเขาในเด้อเอ้ย เอามาสิเอาไหมา
ชาบขาดแล้วมั้งขาดแล้ว มึงยุมันขึ้นมาเนี่ย
นี่คือจอมยุทธ
จอมหยุดสองจอม
มันคือเห็นจะอา
จอมหยุดตีบก็จุดจอมหยุดอา
โอ้
มันเป็นตะไลเราตีบ
เจ็บเลย นี่ก็ขนาดต้องเอาในโซ่มาแล้ว หน่อเหี่ยวมันได้ได้
นี่แต่หน่อเหี่ยวพี่น้องแต่เอาอะไรเขามีแต่กอเดียวเขาเอาหน่อใหม่ก็พี่น้อง เอาบ่ได้ดอกอ่ะ
เอา <laughs> พี่ออกไปเมื่อไหร่แล้วตอนนี้ไงอีโกะว่ากระลอยเหียงเขาอีตนเสียอีสมศักดิ์
กระลอกแม่ขาดแม่นะ
เมื่อแล้วพี่น้องเลยมันบ่ได้เนาะ ฝนบ่ตกกับพากันมาแหงเขิงเขิง
มันเหนื่อยได้อีโกมันบกมึงกระเดี่ยวเขาพุ่นที่โกมึงมันตำพังก่อนมึงหัน เนี่ย เบิ้งจะเจ็บถึงเหือแล้วหันไปต้องขึ้นทางไหนถึงไป
ฉันจะพาเธอดอยมันก็
มันอยากขึ้นเนื้อ
ฉันจะพาเธอดอยล่องรอย
เอาตัวมาจับ
พี่น้องตอนนี้ก็พากันมาไอ้น้องเมื่อยเมื่อย โอ้ อีเมลอะไรเฮ็ดพอในหนึ่งกับหน่อไม้ฮะตอนนี้เขาจะอัปโป เมื่อยร้ายเนาะ
เขาก็สิแกงค่ะเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ปิดไปเพียงเท่านี้เด้อ
บอสเอาแม่ที่หมวกว่าเมื่อยบ่
โอ้ฮ้อน
พวกมาหอดเนาะ
แม่
อีพี่หนาถาเบิ่งคลิปหนาเนาะพี่น้องฮะสิแกง
อี อี พี ต่อไปเขาสิแกงน้องใหม่ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่เด้อ
คลิปนี้ไปหาเฮ็ดหาหน่อไม้อยู่ป่าเนาะ มาคลิปนี้ก็เบิ่งก็กดไลค์กดเบิ่งโฆษณาให้สตีฟเลยเด้อพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์กด subscribe
บ๊ายบายพอกันคลิปหน้า
กดกระดิ่ง